สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาประกอบราวผ้าที่เราสั่งซื้อกันมาใหม่นะคะ มาดูวิธีกันนะคะ ตอนนี้ให้ผู้ช่วยนะคะ แกะของให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชิมชิมชิม นี่ครับ นี่นะครับ ครับ มีอะไหล่มาให้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้นะคะ เรามี อันนี้น่าจะเป็น นี่สองอันนะคะ แล้วก็มีแบบยาว สีนี้สวยเนาะ นี่สองอัน แล้วก็แบบนี้นะคะ นี่ โอ้ มีของแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โดยผู้ช่วยเรานะคะ จะเป็นคนต่อให้เรา นะครับ อันนี้เหมือนเป็นอุปกรณ์เชื่อมเป็นน็อตเป็นอะไร <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ จิ๋วจิ๋ว <laughs> น่ารักอ่ะ มาดูสิคะ ว่าไอ้จิ๋วจิ๋วนี้จะทำให้เราต่ออันนี้ได้สำเร็จหรือไม่ น่ารักจังเลยครับ โอเคครับผม มาเลยครับ เริ่มชิ้นที่หนึ่งก่อนนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง กระนำอันนี้ ใส่หมุนเหรอคะ เป็นการหมุนเข้าไป นี่ มาดูซิว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ แน่แน่แน่ให้แน่นนะคะ ให้แน่นประมาณหนึ่ง แล้วก็นำส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองมาใส่กันต่อนะครับ หมุนตามภาพเลยครับ หมุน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 ไปครับ หมุนหมุนหมุนไปครับ นี่ ในส่วนของขานะคะ ขาก็เสร็จแล้วทั้งสองด้านนะคะ ด้านบนเป็นอะไรอะคะ เป็นเกลียวเหรอ นี่ ก็หมุนเข้าไปค่ะ นี่ ส่วนของที่หนึ่งและส่วนของที่สอง เสร็จแล้วนะคะ ดูสิ ดูสิ ต่อไม่ยากนะคะ ต่อง่าย แต่เราต้องดูให้มันแบบว่าแน่นๆนิดนึงค่ะ
Stop แป๊บ
นี่ค่ะ จะหมุนๆไปอย่างนี้เลยนะคะ อุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชี ว้าว ครับ ใส่ไปกันนี้ ใส่ไปแบบนี้ มันจะมีรูอยู่ใช่ไหมคะ เราต้องหมุนให้รูมันตรงกันนะคะ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไป น็อตที่ เขาเตรียมให้นะคะ ร้านเขามีมาให้นะครับ ใส่วงแหวน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่เอาเรายกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชะแดม โอเค นี่ครับ นี่ สวยมากเลย เย้